รุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าราคาถูกมาก เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสีขาวนะ เจ็ดห้าเก้า ดูข้างใน ดูข้างในเป็นไง แล้วดูสี เนียนกริปเหมือนเดิม เนียนกริปเหมือนเดิม ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์วันนี้จัดให้เลยนะเหมือนเดิมสีขาวมุกรุ่น
เข้าใหม่วันนี้
Minor Change สองจุดศูนย์ ตัว G กับ All New Toyota Camry นะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามาวันนี้เลยนะครับ รุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G ผมบอกเลยว่าราคาน่าฟัง ราคาน่าฟังใครที่ต้องการตัวรถซีดานไซส์ใหญ่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล แบบนี้นะครับ คันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เจ็ดห้าเก้า ปี สิบเก้า นะ ตัว Minor Change สีขาวมุกเลขไมล์อยู่ที่แสนแปดแสนเก้าประมาณนี้ครับ เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ก็เมื่อวานซื้อเข้ามาค่อนข้างหลายคันนะ ตอนนี้รถเต็มบริษัทหมดแล้วนะครับ ก็เป็นคันนี้จัดโปรโมชั่นให้เลย เจ็ดห้าเก้า สีขาวครับ ขายเท่าราคาสีเทาเลยนะสำหรับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ตัวรถรับการโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานนะครับ ประกันเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งปีเหมือนเดิมนะครับ ด้านหน้าตัว Minor Change เป็นอย่างนี้สีขาว นะเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นั่นเองนะครับ ระบบส่องสว่างด้านหน้านะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อม daytime ให้ นะครับ กระจังด้านหน้าเป็น gloss high black นะครับ เป็น gloss high black นะครับ ตัวรถเป็นสีขาวมุกเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด ด้านหลัง สี่ จุดนะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามายังไม่ได้เก็บงานนะนะครับ ยังไม่ได้ล้างด้วยนะนะครับ แล้วก็คันนี้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ รัดด้วยยางมิชลิน Primacy นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะ รถสวยมากเลยดูกันชนชิดเลย สีตัวรถเป็นไงครับ เนียนกริปเนี่ยผมยังไม่ได้ล้างจริง รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ผมอยากให้ เอฟ ซี เห็นนะรถที่ผมซื้อเข้ามาแบบนี้นะครับ พร้อมจัดโปรโมชั่นให้เลย เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาไปแบบเล้าๆเลยนะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับ ภาษีไม่มีขาดถึง หกแปด เลยนะ ภาษี หกแปด กระจกเดิม นะครับ ตัวนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า blind spot มีให้ใช้ได้หมดนะครับ พร้อมแจ้งเตือนกันชนด้านข้าง นะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ กุญแจ keyless สองดอกนะครับคันนี้ผมขับมาเองเมื่อวาน นะครับต้องบอกว่ารถขับดีขับสนุกนะ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆประหยัดน้ำมันนะ ประหยัดน้ำมันมากนะ กับ body ตัวนี้นะครับ แล้วก็พอใช้เครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ขับดีขับสบายนะ Camry แล้วก็ราคาเบาๆ เจ็ดห้าเก้า นะครับฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ หมื่นสี่พัน ประมาณนี้ หมื่นสี่พัน ปลายๆนะครับนะรถสวยๆ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ เป็น Full แอล อี ดี แบบนี้คาดหลังนะครับ Camry โลโก้ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เดิมๆหมดเลย เซ็นเซอร์ด้านหลัง สี่ จุด รถเพิ่งซื้อเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บหนึ่งนะ พอดีมีรถเข้ามานะครับ รถเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้ ภายในเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับ รถเบาะหนังสวยๆนะครับ เจ็ดแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัย full multifunction นะครับล็อกความเร็วมีให้นี่เลขไมล์อยู่นี่ครับ หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะรถเพิ่งซื้อเข้ามาเนาะก็เอามาจัดโปรโมชั่นให้ เอฟ ซี นะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เกียร์ไฟฟ้านะครับ auto brake hold หน้าจอ navigator นะระบบแอร์เป็น dual zone นะครับ ปุ่ม Push Start ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ แล้วก็ traction control auto start stop เปิดฝาท้าย เปิดฝาถังน้ำมันมีให้ครบ มี central lock ให้เรียบร้อยด้วยนะ รถเพิ่งซื้อเข้ามาเมื่อวานเลยคันนี้นะ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเน้นการใช้งานนะ เจ็ดห้าเก้า กับรถโฉมนี้นะ ผมบอกว่าโหน่าใช้คุ้มมาก นะเจ็ดห้าเก้า ถ้าไปเทียบกับรถรุ่นอื่นๆ ปีใหม่ๆนะอย่างเช่นป้ายแดง Honda City เนี่ย ตีไป Honda City เลยนะ นะครับไอราคา เจ็ดห้าเก้า เนี่ยได้ตัว หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี นะรถคนละไซส์คนละสเปคเลยนะแต่คันนี้ต้องบอกว่าเป็นซีดาน เอ็กซ์ แอล นะเป็นซีดาน เอ็กซ์ แอล เลยไซส์ใหญ่นะครับรับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานพอดีเมื่อสักครู่มีรถจะเข้านะก็เลย หลบเขาแป๊บหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูโครงสร้าง นะครับดู หัวน็อตด้านท้ายเป็นไงเนียนกริบนะครับไม่มีขยับนะครับไฟท้ายแท้เดิมโรงงานแบบนี้นะครับคันนี้ราคาเพียง เจ็ดห้าเก้า เจ็ดห้าเก้า ครับ เอฟ ซี ดูข้างในใหม่กริบนี่รถยังไม่ได้ล้างนะ รถยังไม่ได้ล้างมาพร้อมแอร์หลังนะครับแอร์แบ็กเก้าใบลำโพงเก้าจุดม่านข้างนิรภัยม่านหลังไฟฟ้านะครับต้อง All New Toyota Camry แบบนี้ นะครับนะดูกันเลยชัดๆนะครับดูกันเลยชัดๆนะรถปี สิบเก้า เดือน Jan สติ๊กเกอร์ทุกอย่างครบไฟ ambient light มีให้เหมือนเดิมนะรุ่นนี้คือ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับถือว่า ถ้าใช้งานแล้วครบถ้วนนะครับสภาพตัวรถอาจจะมองๆไว้บ้างเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างจริงๆนะครับรถเพิ่งซื้อเข้ามาเลย นะครับเปิดห้องเครื่องมาเป็นอย่างนี้ นะครับดูความเดิมของรถสติ๊กเกอร์ เลเบล ตัวล็อกฝากระโปรง เดิมหมดนะรถเดิมทุกจุดนะเดี๋ยวเรา clean ให้ทำสปาฆ่าเชื้อใช้สเปรย์แบบละลายคราบสลายคราบพวกนี้จบ จบครับ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับ นะเป็นอาร์ครบนะแก้มข้างตัวน็อตตัวล่างเดิมหมด นะครับสวยๆแบบนี้ใครต้องการนะเครื่องยนต์เป็น วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับรุ่น สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเดิมทุกจุด เดิมทุกจุด นะเดิมทุกจุดเดิมทุกจุดเดิมทุกจุดนะครับเจ็ดแสนครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น เก้าพันบาทนะใครสนใจมาก่อนได้ก่อนมาเอาไปเลยนะครับผมกับคันนี้ครับ